ท่านผู้ชมมาในมือนี้คุ้มค่ามากๆนะคะพ่อตาจำเพิ่นผ้ามาเบิงค่ะ ต้น อีหยังน้อเดี๋ยวเขาไปเบิงใกล้ๆน้ำกันนะคะ คลิปนี้ก็
ต้นคอย
พ่อตา จำล่อ ผ้ามาเบิงสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ในวัดนะคะ
เป็นที่
แต่ว่าหนูบ่ทันได้ไปเห็นบ่ทันเห็น
กกมันกกข้อง่ายนะ
ญี่ปุ่นตีจ้ะ
กกข้อกับกกม่วงเกี่ยวกันนี่
ต้นนี้ยังนี่พ่อ
อันนี้กกเปีย
กก
กกเปียไงแต่บ้านแต่ว่าเราว่าเป็นเฮียนเราอยู่นี้
เปื่อย
อืม
อ๋อ
เราพามาเบิ่งเราพายางมาจะขึ้น
บ้านปู
บ้านปู
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วเราเทียบเป็นงูใหญ่ตัว แม่สุดนึงมาเบิ่งเนี่ยมาเลี้ยงเป็นงูใหญ่
อืม
อยู่นี่ครึ่งหนึ่งอยู่
โอ้
เบิ่งยามอันตอนของ
เออบ่มันฝันนี่ยางมาเบิ่งตัวเดียวนี่
ย่างโอ้ย่างมาน่ะ
อืม
ยางมาเบิ่งเนี่ยมาเลี้ยง
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
งูพวงครึ่งหนึ่งอยู่
โอ้มันก็อยู่นี่
โอ้ ขนลุกแล้ว
มันอยู่นี่แหล้วปู่เพิ่นก็อยู่
มันสิอยู่นี่เนาะ
อ๋อ
นี่
ค่ะค่ะ
บ้านเพิ่นเนาะมันก็อยู่นี่
นี่ก็คือความปาฏิหาริย์นะคะ อันนี้ต้นคอยบ่พอ
ต้นต้นเปียต้นควายอยู่น้ำกัน
โอ้ต้นคอยไง
แต่ว่าก็ส่งส่งสิเกี่ยวกันอยู่แต่ว่าพ่อเราว่าต้นพุ่นแห่งสิเกี่ยวกันคัก
ต้นพุ่นต้นพุ่นค่อยเกี่ยวกันอยู่แก่สา กกม่วงกับกกข้อ
อืม
กกมอง
กกข้อสิกอดไว้
จ้ะ
อืม
เพิ่นว่าอันนั้นที่เพิ่นเล่ามามันเป็นแบบใดก็พ่อ
กกกันไหนกก
อันที่ว่าเกี่ยวกันกอดกันอยู่
กแบบว่า เพิ่นสิเป็นคู่หัวผู้เมียกันที่จังไดนี่ล่ะ
จ้ะ
ตามเขาเพิ่นสันนิษฐานเบิ่ง เพราะว่ากกม่วงไงแล้วมันมีกกข้อมากอดไว้
อืม
กอดกอดไว้รัดไว้
อืม
อืม ตรงนี้บ่จ้าพ่อที่ว่าเสียอดุลละว่าสีเฮ็ดบ้านปู
เออแล้วว่าสิเฮ็ด
แผน อ่าแบบแผนของเรา
อืมแล้วว่าสิเฮ็ดใช่นี่ไว้
ค่ะ
เพราะว่า
บ้านปูมานี่ว่าสัน
มันสิย่างออกมาจนก็มาเฮ็ด
ค่ะ
พอพอจำฝัน ฝันว่าปูว่าบ้านปูอยู่นี่มันบ่
อืม งาน
เสียดุลน่าจะเฮ็ดตาม
อืมเฮ็ดตามนิมิต
อืม
จ้ะ
ค่ะตามนิมิตฟัน
เฮาสิบ่ไปเบิ่งต้นนั้นบ่ซั่นต้นที่มันกอดกัน
ไปเบื้องต้น
ถ่ายกันบ่ เห็นบ่
ค่ะค่ะ
ไปถ่ายมันไปหน่อยเนาะ
ออกจากนี้ให้พ่อเพิ่นพาไปเบื้องเนาะ
เราก็ภาพเพิ่นมาแล้วดิ
ค่ะต้น ค่ะ
ไปอยู่บ่
ไปจักรอบ
ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมพ่อตานะคะ พ่อตาจำเพิ่นพามาเบื้องต้นข้อใหญ่กับต้นม่วงใหญ่ค่ะ เพิ่นว่าจะเป็น ลักษณะคือนาคเกี่ยวกันนะคะ
ต้นนี้ไงน่ะต้นม่วงบ่จ้ะ
ง่ายๆผมม่วง
อุ้ย
ม่วงใหญ่อีหลีค่ะ
ต้นใหญ่อีหลี
โอ้
อ๋อข้างบนน้ำเป็นกอดกันอีหลีเนาะ
ผมก็จักปีบ่อ่ะ อ่ะแล้วเกิดขึ้นมาก็ไม่เห็นรวมจริงนะ
ค่ะค่ะ เออนั่นนั่นนั่นแม่นอีหลีเกี่ยวกันอีหลี
เกี่ยวกันกอดกันอยู่ข้างบนนะคะ
ฮะ
เกี่ยวกงม่วงไว้
เออ
นี่ค่ะ
แล้วก็กอดกงม่วงคำกงม่วงไว้จริงนะ
อืม
อ้าเป็นไงเนาะ
จักร้อยปีแล้ว
ง่าอยู่ข้างบนนะไปกอด
จ้าพ่อ
เกิดขึ้นมาก็เห็นรถพ่อก็ได้
ไว้เนาะ
หกสิบได้หกสิบหกหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
เกิดมาก็เห็นจังซี่แล้วเนาะ
เกิดมาก็เห็นสี่แล้ว
อ๋อเอาหกสิบหกหกสิบเจ็ดบ่พ่อ
เออหกสิบเจ็ดปีแล้ว
แต่ว่า
พ่อตานั่นคือว่าพ่อหกสิบสี่
มันเป็นว่า
เราบอกจริงเนาะ
เต้ โมแมนบ่
เกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
พศสองพันเท่าไรก็จ้า
สองสี่เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดอืม
อายุ หก
หกสิบหก
หกสิบหกหกสี่เก้า
หกสิบหก
หกสิบหกปี
หกสิบเจ็ดปีใหม่
ย่างหกสิบเจ็ด
อืม
อ๋อ
หกหกเจ็ดนะคะ
หกหกย่างหกเจ็ด
แสดงว่าหกสี่บ่แมนเราจะต้อง
โมแมนตัน
บ่คือว่าคือว่าเกิดหัวปีท้ายปีกับเรา
จ้ะ
จ้า
อืม
คนที่กี่มันมีลูกหลายลูกเร็วเนาะ
ค่ะ โอ้ต้นใหญ่เนาะค่ะ
โอ้ต้นม่วงไงขึ้นใหญ่คักแท้เนาะ แต่ว่าตัวเออไปกอดกันอยู่ข้างบน
นั่นนั่นนั่นเด้
กอดกัน
นี่เลยค่ะ
นั่นเด้
ไว้ใช่ไหม งานนี่ก็ทำไว้งานนี่กอดเที่ยวไปทำ
กับต้นข้อค่ะ
ค่ะ
สองงานกอดเลย
อืม
อันนี้เป็นผู้ผาขาว
อันนี้เป็นปูผา
อืม
อ๋อ
ผู้ผาขาวอยู่นี่
ขาว
ปูผาขาวอยู่นี่แต่ต้นนั้นคอยกับต้นเปื่อยน่ะ
ต้นค่อยยามันของปูในโบสถ์อยู่
อืม
สังเกตเบิ่งปูอยู่ในโบสถ์
อืม จ้ะ
เพราะว่าพอตาฝันว่าได้เข้าไปโบสถ์แล้วปู่ให้จูงไปเบื้องเฮียน
เออค่อยพาไปโรงเรียนสิ
ก็เลยสิคิดว่าเป็นของปู่ในโบสถ์
จ้ะ
อืม
แต่แต่ ต้นนี่นี่ตรงนี้นี่จะเป็นปู
ที่เป็นผู้ของผาขาว
ปูผาขาว ไอ้ตรงที่ว่าเป็นปูอหยังก็จะปูขุนเมินให้อหยังปูอยู่ตรงไหน
ผู้ผู้คุณเมือนนี่คืออยู่ในโบสถ์นะไปผู้คุณเมือนแต่ว่า
คุณ
ตามตามที่อดุลเดชเว่าเราว่าปูล่านี่คือเราตั้ง เรากับบ่ได้สัมผัสว่า เพิ่นมาบอกบ่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือว่าเราบอก เขาบอกเขาจำมาซื้อขุนเมือน หาลางเทียเราก็ไปอยู่ประเทศลาวแล้วว่า
จ้ะ จ้ะ
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ประเทศลาวเพราะว่าหมู่เราอยู่พุ่นเราบอก
เรา
หมู่เราอยู่ประเทศลาว
จ้ะ
ลางเทียก็ไปญี่ปุ่น คือขุนเมือน
ค่ะปูคุณเมินเนาะค่ะ
อืม ที่พันนี้เรามีแต่เห็นเป็นพระ
อืม
อืม
เนรมิตให้เห็นเป็นพระปูขุนเมิน
อืมนี่เป็นพระ คือปูขุนเมือน
แล้วอันเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยที่ ปูเพิ่นหนูเห็นหนูได้ยินแต่ว่าเพิ่นเตือนเพิ่นเตือนนี่หยังเพิ่นมาเปิดประตูจ้ะก็ได้ให้ไปให้พ่อ
อืม คนนั่นคนคนบ่ค่อยเข้าวัดจักเที่ย
ตาค่ำ
อ
แล้วก็บ่ค่อยเข้า
อืม
ืม
มานี่จักเที่ย
ค่ะคนบ้านนี่บ่จ้ะ
คนบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อ่า ในโบสถ์แกก็บ่ค่อยเข้ามา แล้วก็วัดแกก็ บ่ค่อยเข้ามาตักบาตรจังหันจังว่า
ค่ะ
ความหมาย เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เฮ็ดซื่อๆล่ะก็มึง
อืม
อืมเพราะว่า
เพิ่นหยอก
เพิ่นหยอก
ค่ะ
เพราะว่าเราตื่นคักมันมาค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้อยู่ในสั่ง
อ่า
ฮะผู้นั้นบ่ผู้ที่ว่านั่นบ่
ค่ะ
อ่า
ผู้คนสั่ง
ค่ะพูดตื้นนั่นล่ะ
ผู้ตื่นล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ขุดสร้างอยู่
<laughs>
แต่ถามความฝันแล้วเราก็ว่าฝันว่าได้ลงไปอยู่ในสางเราก็ได้ลงไปอีหลีนะคะ
อืม เขาอยู่ในสั่ง
อู้ต้นใหญ่ดี
ค่ะมีหยังสิถามพ่ออีกว่าอาจารย์
ครับ พอแล้วล่ะครับพอแล้วเนาะตัววันพักผ่อนซะพอวันได้ขอบคุณเลยมากครับคุณพ่อครับ
พ่อเนาะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆเด้อค่ะเด้อ
เมื่อเมื่อวานนี่เอาดอกบัวสามร้อยดอกนี้วันมันถวาย
ฮะ ฮะผู้ใด
พ่อนี่แล้ว
เอามาแต่ใส่
ถวาย
ถวายอัน คำสนวดถวายในโบสถ์
อ๋อ
ถวายปู่ตาแล้วก็ไปไว้เฮี้ยนเดียงสินะ
อ๋อ เออเออ เออ
จ้ะ
พระนาให้อีก ก็เอาดุลเดียดเราเป็นเป็นผู้เปลี่ยนผู้เฮ็ดให้
โอ้ครับครับ
ค่ะ
สามร้อยดอกดอกบัว
ครับครับ
กับหลายสิ่งหลายอย่างอยู่วันเพราะว่าคันคันบ่เฮ็ดจังซี่จำก็คือสิ บ่อยู่ดีมีแห้งสินะ
ค่ะ
อ๋อจ้า
อ๋อ
โอ้
ผมได้ค่าเฮ็ดให้
เริ่มทัก
เป็นการแก้เคล็ดเนาะจ้า
พ่อตาเนาะ เมื่อพ่อตาเมื่อนี่ชมไม่เนาะค่ะเนาะตัดผม
เออเออ
ต้อง
ไม่บ่จ้ะ
ตัดผมใหม่
<laughs> ตัดผมไม่รูปรอแล้ว
ครับผม
คือเฮ็ดมันอยู่ดีมีแห้งสิล่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ครับ
คุณพ่อตาจำเพิ่นกับพามาเบิงต้น ม่วงต้นกับต้นคอนะคะคล้ายๆ
นี่ผมสิมาเอาเหรียญยี่สิบห้าเหรียญพ่อ
หน้าเกี่ยวกันนะคะ
ผมสั่งเพิ่นเลยเอาเอาอยู่พุ่น
หน้าเกี่ยวกัน
ยี่สิบห้าเหรียญ